แฟนๆโรนัลโด
ยังยิงอีกเหรอ
แอดมินปออยู่ไหนเนี่ยแอดมินปอโรนัลโดนั้นเขาอ่าอยู่อยู่อยู่แอดมินปออยู่สิวันนี้มาดูแลอยู่เลย
อยู่อยู่อยู่นี้อยู่นี้อยู่
ก็โรนัลโดทำสถิติ สี่ร้อย ลูกค่ะ
สี่ร้อยลูกนี่คือตั้งแต่อายุสามสิบเป็นต้นมา
สี่ร้อย ลูก ใช่
อืม
คือคนอะไรปกตินี่หวย
ปกติเราแบบยิ่งอายุเยอะฟอร์มก็ต้องยิ่งถดถอยลงเนาะ
แฟนสาวมาให้กำลังใจด้วย
อ่ะมาที่นี่มาดูด้วย
ใช่ ต้องเรียกว่าแฟนเขายังไม่ได้แต่งงานกันนะคะ เราก็เลยยังเป็น girlfriend อยู่ แต่จริงๆก็ลูก โอ้โหลูกเต็มบ้านแล้วอะอ่ะ ก็เป็นซาอุดิโปรลีกนะคะ เกมระหว่างอัลนาเซอร์เจอกับอัลคาลิชนะคะ เกมนี้โรนัลโดทำหนึ่งประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ค่ะ แล้วลูกยิงนี่ไม่ธรรมดาด้วยนะ สวยด้วยเป็นไงล่ะ
นี่
ก็ ยิงเองสวยมากนะคะ นาทีที่ ยี่สิบหก และอีกลูกหนึ่งนี้ก็ต้องบอกว่า super assist ให้กับลาบ็อกชาร์จจ่อเข้าไปนะก็อัลนาเซอร์เอาชนะอัลคาลิชไป สองศูนย์ ค่ะ ตอนนี้ตามหลังอัลฮิลานจ่าฝูงตารางคะแนนอยู่ สี่ คะแนนนะคะ หลังจากที่ผ่านไป สิบสอง เกม
ครับ
และโรนัลโดตอนนี้ก็คือนำเป็นดาวซันโวของลีกฤดูกาลนี้ยิงไป สิบสอง ประตูละนำหน้ามิโตวิชที่ตามมาเป็นอันดับ สอง ด้วยผลงาน เก้า ประตู และประตูที่ยิงในวันนี้นะคะ ก็คือเป็นประตูที่ สี่ร้อย
สี่ร้อย
นับตั้งแต่อายุแตะ สามสิบ ปี
อืม
สามสิบ ปีเนี่ยนักฟุตบอลหลายคนถ้าเป็นสมัยก่อนนะก็จะแบบเหมือนเป็นช่วงกราฟลงนะใช่ป่ะแต่เดี๋ยวนี้โอเคยอมรับว่า
อืม
เอ่อเลิกเล่นกันช้ามากขึ้น เช่นเมื่อก่อน
แล้วก็วิทย์การกีฬาก็ทำให้ดูแลสภาพร่างกายตัวเองได้ดีขึ้น
ใช่ใช่เพราะเมื่อก่อนเนี่ยแบบ สามสิบสอง สามสิบสาม ก็เลิกกันละบางทีเนาะแต่เดี๋ยวนี้ได้ได้ถึง สามสิบหก สามสิบแปด อย่างโรนัลโดเนี่ย นี่นะว่ามี สี่สิบ สี่สิบเอ็ดอะกว่าจะเลิกอะ
คือตอนนี้โดอายุประมาณสามสิบแปดปีหกเดือนอ่ะถ้าเกิดนับเฉพาะอายุหลังสามสิบแบบยิงไปสี่ร้อยแต่เกิดนับรวมทั้งหมดตอนนี้โดยิงทั้งสโมสรกับทีมชาติเนี่ยประมาณแปดร้อยไปปลายแล้ว
อ่า น่ากลัวมาก
เขาบอกว่าเขาอยากยิงให้ได้แต่หลัก หนึ่งพัน
น่ากลัวมาก
อยากได้ หนึ่งพัน ประตูอะ